สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องใหม่เลยพี่นัทนะครับนะวันนี้ก็1ถาดนะครับนะเล่นรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับนะวันนี้เดี๋ยวรวมให้อีกนะครับแบบราคาโปรโมชั่นเบาๆแบบสบายกระเป๋านะครับนะ300พร้อมส่งนะครับก็เดี๋ยวเล่นเป็นคู่ให้เลยพี่นะครับก็จะมีเป็นคู่บ้างแยกบ้างนะครับนะหลากหลายสีสันหลากหลายสีสันนะพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อพี่ทุกท่านนะครับนะมาก่อนได้เปรียบแน่นอนวันนี้นะครับมาเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะ เอาเป็นแบบว่าคู่แรกเลยดีกว่านะครับนะคู่แรกนี้ต้องเป็นแบบว่ามวยถูกคู่หน่อยนะครับ นี่เลยนะครับขุนแผน อันนี้เป็นขุนแผนอุ้มนางไม่รู้ว่ากุไหนวะพี่นะครับเนื้อดินเก่ามากนะครับผมชื่นชอบตรงเนื้อดินเนี่ยแหละพี่นะเอ้ยคือเฮ้ยเก่าจริงๆเนี่ยนะเก่าจริงๆครับพี่นะครับนะเก่าจนหลุดล่อนนะครับนะเราดูรูปแบบรูปทรงดินะครับนี่เป็นอุ้มนางขี่ม้านะครับนะอุ้มนางขี่ม้า แหมสวยจริงนะพี่นะครับสวยจริงสวยจังองค์นี้นะครับเนื้อเก่าเนื้อแกร่งเนื้อแห้งเหลือเกินนะครับองค์นี้คู่กับนี่เลยพี่นะครับพ่อโตบางกระทิงนะครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นะครับดูบางกระทิงนี่กวดรอยเห็นอย่างเด่นชัดนะครับดินในยุทธยานะพี่นะครับดินยุทธยาจ๋านะครับแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยแล้วจับคู่ให้อีกนะครับหลังปาดสวยๆนะครับหลังปาดสวยๆครับพี่นะครับนะจับคู่มาแบบนี้ต้องจัดแล้วพี่เอาไป300บาทนะครับนะคู่แรกคู่แรกก็เร้าใจแล้วพี่นะครับเอาไป300บาทขออนุญาตหาถุงนะครับนะขออนุญาตหาถุงมาใส่ก่อนนะครับคู่แรก นี่เลยพี่นะครับคู่แรกเอาไป300บาทนะครับนะเบาๆเบาๆครับพี่คู่แรกนะครับ300นะครับไปต่อเลยดีกว่านะครับสมเด็จบ้างนะครับเอาสมเด็จบ้างดีกว่านะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขเนื้อสวยมากครับพี่หลวงศรีธิการนะครับพิมพ์หลวงศรีธิการโอ้โหพิมพ์นี้ลึก ผมบอกเลยว่าพิมพ์นี้ลึกมากนะครับลึกเนื้อนุ่มนะพี่นะเนื้อนุ่มนวลตานะครับหนึบนุ่มนะครับฉ่ำและมีความแห้งนะครับและมีความคือพิมพ์เขาสวยพี่นะพิมพ์เขาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระสวยพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังครับพี่นะด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนนะครับอันนี้ออกเยาวราชหรือเปล่านะครับหลังภาษาจีนเนื้อหนึบนุ่มพี่มวลสารพี่มองเห็นอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายพี่มวลสารพี่มองเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับภาษาจีนนี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อเนี่ยความหนึบความนุ่มนะพี่ดูเนื้อ สำหรับภาษาจีนองค์นี้นะครับนุ่มๆหนึบๆนะครับพิมพ์ใหญ่สวยมากหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งเอาไป300บาทนะครับนะหมายเลขหนึ่งเลยพี่นะครับนะจัดแบบเร้าใจให้นะครับจัดแบบเร้าใจให้ครับพี่นะหมายเลขหนึ่ง300บาทนะครับหนึ่งเอาไป300นะครับหนึ่ง300แล้วก็ไปต่อครับพี่นะครับอย่าเพิ่งหยุดยั้งนะครับนะโอ้โหวันนี้พระเยอะนี่พระเยอะมากมายนางพญาเลยพี่นะครับนางพญาเอาคู่กับอะไรดีเนื้อสวยมากครับพี่นะพี่ดูเลยอันนี้อาจจะเป็นกรุนครไทยหรือเปล่านะครับสำหรับนางพญาเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งคราบดินเดิมนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งและคราบดินเดิม เนี่ยพี่นะมองแล้วคือแบบว่าเขาเรียกอะไรอบอุ่นสายตานะอบอุ่นสายตาก็พี่สำหรับองค์นี้นะครับนะเอาคู่กับ อะไรดี นะครับนะเอาคู่กับพระสมเด็จเก่าเลยนี่วัดเกตนะวัดเกตอาจจะเป็นกรุโพเกียบหรือเปล่านะวัดเกตอาจจะเป็นกรุโพเกียบด้วยพี่มาพี่ดูคราบกรุเลย นะพี่ดูครับกูพี่ดูความเก่านะครับอาจจะเป็นกรุโพเกียบหรือเปล่าผมให้คู่กันไปเลยนะครับนะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะอันนี้เป็นวัดเกตรงกูเนี่ย ในดูเนื้อเนี่ย เนื้อไม่ธรรมดาแล้วพี่นะคู่นี้ไป300นะครับนางพญากับพระสมเด็จนะครับนะคู่นี้เอา300 บาทนะครับผมบอกแล้วให้เป็นคู่นะครับบอกแล้วให้เป็นคู่นะคู่นี้ไป300นะครับเบาๆเบาๆไปเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับเนื้อสวยมากเลยพี่นะเหมือนลงน้ำหมากอ่ะองค์นี้เหมือนลงน้ำหมากพี่นะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่เนื้อสวยมากนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งครับพี่อุดยังอยู่นะครับนี่ดูผงนี่อุดยังอยู่นะครับแม่ไม่ใช่อุดไม่อยู่นะพี่นะอุดยังอยู่จะพี่จ๋านะครับนะเดิมๆแบบนี้นะครับนะเอาไปคู่กับคำข้าวนะครับคำข้าวปู่ฤาษีลิงดำครับพี่นะครับนะดูเนื้อนี่นะครับเนื้อเหลืองสวยมากนะครับนะเนื้ออมเหลืองเลยองค์นี้นะครับคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับคู่นี้ก็จัดเบาๆให้อีกนะครับนะตาม step เลยจัดเบาๆอีกตาม step เลยพี่เอาไป300นะครับ300 บาทเดียวพี่นะครับอันนี้เป็นคำข้าวนะครับคำข้าวปู่ฤาษีลิงดำนะครับแล้วก็หลวงพ่อปานนะครับนะศิษย์อาจารย์เนาะครับจัดให้เลยนะครับคู่นี้ไป300นะครับคู่300แล้วก็พระสมเด็จบ้างดีกว่านะครับนะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้เนื้อสวยมากเลยพี่นะเนี่ยแก่ข้าวน้ำมันตังอิ้วอันนี้หลวงวิจารณ์เนี่ยพี่นะพิมพ์หลวงวิจารณ์เนี่ยน้ำมันตังอิ้วเบาๆบางๆนะครับคราบเหลืองๆมีเม็ดมวลสารให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับมีเม็ดมวลสารให้เห็นอย่างเด่นชัดครับพี่น้ำเนื้อสวยน้ำหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาด้านหลังครับพี่นี่รอยปูไต่รอยหนอนด้นคราบความเก่าและเนื้อแก่งอันนี้อาจจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนะปูนเพชรปูนเปลือกหอยนะครับนะมันจะมีความแกร่งแกร่งหนึบนุ่มนะครับแต่องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เอา300นะครับหมายเลข2 300 บาท ขออนุญาตใส่ซองเลยนะครับนะขออนุญาตใส่ซองเลยพี่นะครับหมายเลข2 300 บาทนะครับนี่เขียนเลยพี่หมายเลข2เอาไป300หมายเลข2 300นะครับพี่นะครับต่อเนื่องกันไปนะครับกับพระปิตาสายวัดสะพานสูงปิดทองหรือเปล่านะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะครับดูดิ วัดสะพานสูงหรือเปล่าพี่นะครับนะปิดทองด้วยนะปิดทองโรงรักใช่ไหมนะน่าจะเป็นปิดทองโรงรักเก่าอ่ะพี่ดูดิคุยเก่าและแก่งนะครับมวลสารด้านในเห็นอยู่แล้วพี่เม็ดขาวๆระยิบระยับนะครับเม็ดมวลสารขาวๆนะพี่นะระยิบระยับอยู่ในเนื้อพระนะครับองค์นี้นะพี่นะ1องค์กับองค์นี้เลยนะปู่ทวดเนื้อว่านนะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นะไม่ได้เป็นปี05หรือเปล่านะครับปี05หรือเปล่าพี่นะครับพี่ดูดินะครับพี่ดูซินะครับเนื้อสวยมากเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อว่านแห้งๆเนื้อว่านเก่าๆด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือพี่คราบว่านนะครับคราบว่านขาวๆนะผุดขึ้นมาเห็นอย่างเด่นชัดคู่นี้นะครับพี่ดูแล้วกันคุ้มไม่คุ้มคู่นี้ไป300นะครับโอ้โหอยากจะบอกเลยร้องวิววิวเลยพี่เอ้ยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วครับพี่ใครไวใครได้ในพี่นะครับแย่งชิงกันเอาแย่งชิงกันเอาพี่นะเปิดราคาโปรโมชั่นให้แบบนี้นะครับแย่งชิงกันได้เลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับค่าแป้งขาวขึ้นเลยน้ำแห้งจนขึ้นไขขาว นะครับแห้งๆแบบนี้แห้งจนขึ้นไขขาวครับพี่ด้านหลังนะด้านหลังตะกรุด2ดอกนะครับด้านหลังเป็นตะกรุดคู่นะพี่นะเป็นตะกรุดสาริกานะครับด้านเมตตามหานิยมด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะองค์นี้เป็นเขาเรียกอะไรพื้นขาวนะพี่นะผิวเขาขาวนะครับนวลๆเอาคู่กับอะไรดีนะครับเอาคู่กับอะไรดีขุนแผนก็ต้องคู่กับขุนแผนนะครับนี่ดูนี่ขุนแผนอุ้มไก่นะครับอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับขุนแผนอุ้มไก่เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะนะครับหลวงพ่อกวย สวยนะพี่นะนะครับไม่ใช่ไม่สวยสวยซะด้วยสินะครับสวยนี่อุ้มไก่นะเรื่มมันๆเลยพี่ก็นะพิมพ์ทรงคมชัดลึกด้านหลังครับพี่นะครับนะเนื้อใสเก่าแก่งนะครับเนื้อใสเก่าแก่งนะพี่นะครับจับคู่ให้เลยจับคู่ให้เลยพี่นะครับปกติองค์เดียวก็น่าจะเกินอยู่แล้วนี่จับคู่ให้เลยเนี่ยปู่ทิมอันนี้พ่อกวยนะครับนะจัดให้นะครับนะเอาไป300นะครับแบ่งปันกันพี่นะครับแบ่งปันกันพี่เอาไป300นะครับนะจับคู่ให้เลยนะครับขุนแผนทั้งขุนแผนนะพี่นะจับคู่ให้จับคู่ให้เสร็จนะครับนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นวัดเกตนอกพิมพ์เนี่ยนี่ดูดิเนี่ยอกเป็นตัววีเลยพี่เอ้ยนะเป็นวัดเกตนะพี่นะวัดเกตนอกพิมพ์เอาคู่กันเลยเดียวนะครับนะอยากให้คู่ก็อะไรพี่นะเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดให้พี่นะครับนะเนื้อสวยมากนะเนื้อสวยเนื้อแกร่งเนื้อเก่าครับพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยดูเนื้อด้านหลังในสภาพการใช้งานนะพี่นะร่องรอยในการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับร่องรอยในการใช้งานอย่างชัดเจนนะพี่นะเอาคู่กับอะไรดีเอาคู่กับอะไรดีนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตหาซะหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตหาซะหน่อยนะครับนะเอาคู่กับอะไรดีนะครับองค์นี้ไหมนี่เอาคู่กับองค์นี้องค์นี้มีรอยกระเทาะหน่อยพี่นะครับนะแต่ด้วยความเก่านะพี่นะดูดิด้วยความเก่าด้วยเนื้อนะครับด้วยความเก่าและด้วยเนื้อหาพี่นี่ดูดิ ขู่แกร่งแกร่งมากเลยดูดินะครับอันนี้อาจจะเขาเรียกสภาพช้ำนะครับสภาพผ่านการใช้งานอย่างโชคโชนพี่ผมให้ไปศึกษาแล้วกันนะผมแบ่งให้นี่ดูเนื้อเนี่ยดูความแกร่งเนี่ย นะครับคู่นี้เอา300นะครับใครไวใครได้นะครับเป็นบอกแล้วว่าราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวจัดให้ยาวๆเลยนะครับราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจัดให้ยาวๆเลยพี่นะครับนะสบายกระเป๋าแน่นอนเนี่ยคู่นี้ไป300นะครับไม่มีอีกแล้วผมบอกเลยนะครับนะราคานี้ไม่ต้องไปหานะครับไม่มีอีกแล้วนะแบ่งให้แบ่งให้ครับพี่นะเอา300 บาทนะพี่นะคู่นี้ไปต่อครับพี่รากยาวไปรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับเขาว่าเป็นของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์นะครับนะหลวงพ่อเทียมมาพี่ที่สร้างตะกรุดอ่ะนะครับวัดกษัตริย์อะไรนะพี่นะผมก็ลืมชื่อนะผมลืมชื่อวัดเนี่ยหล่อโบราณนะครับน้ำทองกระจายเลยนะครับหล่อโบราณน้ำทองกระจายเลยพี่นะครับรูปหล่อต้องคู่กับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเทียมนี่คู่กับหลวงพ่ออะไรเดียพี่นะครับเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากหลวงพ่อเทียมคู่กับพ่อเดิมเลย หลวงพ่อเดิมหนองหลวงฐานเตี้ยนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะพี่นะครับหนองหลวงฐานเตี้ย นะครับเอาคู่กันเลยนะครับนะจัดให้นะครับคู่กันแล้วก็ต้องจัดให้ดิพี่นะครับนะเอาแบ่งไปพี่นะครับคู่นี้ไป300นะครับนะหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อเทียมนะพี่นะเอาไป300โอ้โห นะพี่นะแค่ราคาก็นะหวาดเสียวแล้วนะครับแค่ราคาก็หวาดเสียวแล้วพี่นะครับอ่ะพระสมเด็จบ้างดีกว่านะครับองค์นี้เลยพี่นะครับลงสีผึ้งนะครับนี่เขาทาสีผึ้งหลวงพ่อทาบไว้นะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งครับพี่นะครับทาเขียวๆไว้เลยดูนะครับเขาทาสีผึ้งองค์นี้มีแผ่นทองเลยนะครับองค์นี้พิเศษด้วยพี่นะครับมีแผ่นทองด้วยนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะทาสีผึ้งเขียวๆไว้นะครับอาจจะใช้ในด้านเขาเรียกอะไรด้านค้าขายนะครับด้านเมตตาอาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ครับพี่เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยหนึบนุ่มนะพี่นะดูเนื้อด้านหลังนี่เป็นลายคือลายพาดกรนะพี่นะคล้ายๆลายพาดกรเลยพี่นะครับดูเนื้อด้านหลังนะครับดูเนื้อด้านหลังได้เลยพี่นะครับองค์นี้หมายเลข3นะครับใครไวใครได้นะสมเด็จเนื้อจัดจ้านแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่นะหมายเลข3นะครับแบ่งปันเลยเอาหมายเลข3เอาไป300 บาทนะครับสมเด็จพี่นะครับบอกแล้วพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วยนะครับสมเด็จหมายเลข3นี่ทาสีผึ้งด้วยนะนะครับนำหมายเลข3เอาไป300 บาทนะครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับนะเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปครับพี่นะครับองค์ไหนดีอะนะครับเอารูปหล่ออีกนะครับไม่จบครับพี่นะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่นะนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วคาบเนี่ยคาบเหือคาบใครยังจับติดอยู่เลยพี่นะครับคาบเหือคาบใครยังจับติดอยู่เลยหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วมีกิ่งเลยเห็นไหมนะอุดกิ่งเดิมๆเลยพี่นะครับหลวงปู่เผือกต้องคู่กับพระปิตายันยุ่งนะพี่นะนะครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับนะนี่ครับพี่นี่ดูยันยุ่งเนี่ยดูภาพเนี่ยโอ้โหเก่าอันนี้เก่าเดิมเก่าแบบคลาสสิกนะครับเก่าเดิมเก่าแบบคลาสสิกพี่ร่องรอยการหล่อแบบเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยการหล่อแบบเป็นธรรมชาติคู่นี้ไป300นะครับคู่นี้พี่นะนี่ปิดตาพ่อทับ รูปหล่อปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว300ไม่คุ้มไม่รู้ไปสิพี่นะครับ300ไม่คุ้มไม่รู้ไปสิพี่นะครับคู่นี้ไป300นะครับขออนุญาตใส่ซองนะครับขออนุญาตใส่ซองนะครับ300 บาทจัดให้นะครับจัดให้แล้วก็อุปคุตนะครับสำหรับอุปคุตเนื้อสำริดนะครับอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่นะนะครับอุปคุตถือบัวอยู่นะพี่นะครับนะ ด้านหลังเป็นก้นหอยนะครับด้านหลังเป็นวงเป็นก้นหอยเลยพี่เห็นไหมนะครับอุปคุตเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริด ต้องเอาองค์นี้เลยพี่นะพระชัยหลวงพ่อสุดนะพี่นะพ่อสุดหนองหวายนะครับสุราษฎร์สายใต้นะครับดูเนี่ยพระชัยลงทองเลยเนี่ยดูเนี่ย โอ้นี่เดิมมากนะครับเดิมมากเลยพี่ทองเดิมๆเลยทองเดิมๆเลยคู่นี้เอา300นะครับคู่นี้ไป300ครับพี่อุปคุตกับพระชัยหลวงพ่อสุดนะพี่นะครับโอ้สายเหนียวทั้งคู่นะครับสายเหนียวทั้งคู่นะครับต้องจัดอ่ะเจอไม่จัดได้ไงพี่นะครับสายเหนียวทั้งคู่นะครับเอาใส่ซองนะครับบอกแล้วว่าใครไวใครได้พี่นะครับแบ่งปันกันไปนะไปต่อครับพี่นะครับนี่เลยพี่นะครับระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับนะอันนี้เป็นสมเด็จนะครับนะสมเด็จหลังยัน10ใช่ไหมนะครับนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะน้ำนี่ครับพี่เสาห้าวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับต้องคู่กับอะไรเดียนะครับต้องคู่กับอะไรดีผมให้ไปคู่กันนี่เลยเนี่ยปกเนี่ยปกลพบุรีเนี่ยดูเนื้อเนี่ยเก่ามากนะครับเก่าแล้วสวยด้วยนะครับองค์นี้องค์เดียวนี่เกินคุ้มนะครับปกลพบุรีองค์นี้องค์เดียวเกินคุ้มเลยพี่นะครับเหมือนแถมหลวงพ่อพรหมให้องค์นึง เหมือนแถมหลวงพ่อพรหมให้องค์นึงนะครับไหนๆก็แบ่งแล้วเนาะแบ่งให้สุดๆไปเลยนะครับเราแบ่งให้สุดๆไปเลยพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูคราบฝ้าดูคราบความเก่าเป็นชั้นชั้นเลยพี่นะครับคู่นี้นะ300นะครับคู่นี้ไป300ลองดูสิพี่นะครับนะลองดูสินะไม่มีอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะนะครับคู่นี้ไป300 บาทนะครับเอาใส่ซองไว้นะครับไปต่อครับพี่นะครับไปต่อเลยสังกระจายสายใต้นะครับองค์นี้เป็นพระสังกระจายครับพี่นะเป็นพระสังกระจายดูนี่นะครับคราบเบ้าคราบความเก่านะพี่นะเนื้อทองเหลืองโลหะเก่านะครับโลหะหล่อโบราณแบบนี้พี่นะน่าเก็บน่าศึกษาและน่าสะสมนะครับองค์นี้นะนะครับองค์นี้คู่กับ คู่กับอะไรดีนะครับนะคู่กับแหมคู่กับอะไรดีคู่กับอะไรดีคู่กับอะไรดีพระกิ่งเลยนะครับให้คู่พระกิ่งนี่กิ่งเก่ามากนะครับอยู่ในกรอบด้วยนะครับพระกิ่งยังเก่าเลยพี่อยู่ในกรอบนะพี่นะนะครับนะเอาแบ่งปันกันไปนะครับแบ่งปันกันไปครับพี่น่าจะเป็นวัดบวรหรือเปล่าครับพี่นะหน้าตาแบบนี้นะครับนะหน้าตาคมคลายแบบนี้อาจจะเป็นวัดบวรหรือเปล่าครับพี่ข้าเหือข้าใครยังจับติดอยู่เลยนะครับข้าเหือข้าใครยังจับติดอยู่เลยพี่นะครับน่าจะเป็นพระกิ่งวัดบวรเนาะโอ้โหแล้วเนื้อสวยมากครับพี่พระกิ่งคู่นี้เอาไป300นะครับให้คู่เลยนะครับให้คู่ไปเลยคู่นี้ไป300นะครับลองดูซิละพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะนะครับไม่มีแล้วขออนุญาตใส่ซองนะขออนุญาตใส่ซองไปต่อนะครับไปกันต่อครับพี่นะครับเหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะพี่นะครับเป็นเหรียญเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมครับพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับด้านหลังครับพี่นี่ สวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกเลยพี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมนี่คู่กับอะไรอะพี่นะครับนะหลวงพ่อเกษมกับองค์นี้เนี่ยนะอันนี้เป็นพระขุนแผนคล้ายๆอะไรกุทับข้าวพี่ดูเนื้อเนี่ย ไม่ทับข้าวก็ลงเหล้าอะนะครับดูเนื้อเนี่ย เนื้อเก่าเนื้อแห้งเนื้อแก่งเหลือเกินนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งเนื้อแก่งเหลือเกินเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะเนื้อแกร่งเนื้อเก่ามากนะครับด้านข้างเป็นรอยปีรอยแย้มพี่นี่คือร่องรอยความเก่าและเป็นธรรมชาตินะครับนี่คือร่องรอยความเก่าและเป็นธรรมชาตินะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย โอ้โหสวยมาก นะพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยสวยมากนะครับไม่ได้สวยธรรมดานะพี่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้ไป300นะครับคู่นี้ไป300ดูสิมันจะไม่ได้ให้รู้ไปสิจะไม่ได้ให้รู้ไปสิพี่นะครับนะโอ้โหสวยๆเก่าๆแบบนี้ ไปต่อครับพี่นะไปกันต่อพี่อันนี้เป็นหนุมานนะครับสำหรับองค์นี้นะนี่พี่นะเป็นหนุมานนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ากุไหนพี่นะเนื้อดินสวยมากนะบอกเลยว่าเนื้อดินเขาสวยมากดูเนี่ยนะครับเดิมๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หนุมาน นะครับเป็นเนื้อดินพิมพ์หนุมานนะครับไม่รู้ที่ไหนเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อดินหนุมานนะครับเนื้อดินหนุมานแล้วก็นะครับนะเอาคู่กันเลยดีเอาคู่กันอะไรดีนี่ผมให้อีก2องค์เลยเนี่ยนะครับนะอันนี้ผมให้2องค์เลยนะเอาเป็น3องค์เลยไป300นี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับหลวงพ่อโบยไหมนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อนี่ร่องรอยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสมเด็จคะแนนเนื้อทองเหลือง1องค์นะครับนะผมให้ไป3องค์เลยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพระปิตาเล็กนะครับเป็นพระปิตาเล็กครับนะครับน่าจะเป็นสายชลบุรีนะดูเนี่ย เอาไป300นะครับให้ไป3องค์เลยนะนะครับให้ไป3องค์เลยนี่นะไม่ได้ให้แค่2ให้3ไปเลยนะครับนะเป็นไงหัวใจอะพี่นะครับให้ไป3เลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะครับนะขายเอาชื่ออย่างเดียวนะครับขายเอาชื่ออย่างเดียวเอาในพี่นะ300แบ่งให้นะครับแบ่งให้นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็น พระเนื้อผงน้ำมันนะครับนะหลวงพ่อกวย นะพระเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับพี่ดูด้านหลังนี่นะครับเขาเขียนจานดินสอนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเขาเขียนติดไปเลยนะครับเขากลัวลืมมั้งเขากลัวลืมแล้วมั้งนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยเสกนะพี่นะนะครับนะเป็นพระพุทธนะเป็นพระประธาน พระประธานองค์นี้นะครับคู่กับช้างหล่อโบราณไปเลยนะครับนะองค์นี้เป็นเทวรูปช้างนะครับเป็นเทวรูปช้างครับพี่หล่อโบราณ นะครับซึ่งมีความเก่าเก่าและเก่ามากนะครับไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่าและเก่ามากนะครับเนื้อผิวพรรณนี่แดงแดงออกแห้งๆนะครับไม่ได้แดงธรรมดานะแดงออกแห้งๆแล้วพี่ดูเนื้อ นะครับแดงออกแห้งๆมีความเก่านะครับมีความเก่าและเก่ามากนะครับองค์คู่นี้นะครับช้างเทวรูปกับหลวงพ่อกวยเอาไป300นะครับช้างเทวรูปกับหลวงพ่อกวยเอาไป300นะครับแหมบอกแล้วว่าแบ่งนะครับไหนแบ่งคือแบ่งนะไหนแบ่งคือแบ่งครับพี่นะครับมาแบ่งปันกันไป นะครับอ่ะใส่ซองนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้สวยมีเม็ดพระธาตุนะครับองค์นี้มีเม็ดพระธาตุนะองค์นี้หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลข4เนาะโอ้โหแล้วดูนี่สมเด็จองค์นี้นะนี่เม็ดขาวๆเนี่ยเห็นไหมเห็นเม็ดพระธาตุไหม นี่ครับนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะครับอันนี้มีโรยเม็ดพระธาตุด้านหน้านะครับเป็นสมเด็จเนื้อพิเศษครับพี่เป็นเนื้อก้นครกและโรยเม็ดพระธาตุนะครับไม่ค่อยได้เจอแน่นอนนะครับไม่ได้เจอแน่นอนพี่นะครับสำหรับสมเด็จเนื้อแบบนี้นะที่โรยเม็ดพระธาตุแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับดูเนื้อด้านหลังนี่รอยปีรอยแย้รอยด้านนะครับร่องรอยการเซ็ตตัวคราบน้ำมันตังอิ๋ว เม็ดมวลสารนะครับเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุหรือกรวดเทานะครับนะเต็มองค์พระเลยพี่นะครับนะเต็มองค์พระเลยพี่นะครับเนื้อสวยมากหนึบนุ่มผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนครับพี่นะครับน่าศึกษาและน่าสะสมหมายเลข4 300 บาทนะครับองค์นี้พี่นะหมายเลข4เอาไป300นะครับโอ้โหเมามันเหลือเกินวันนี้นะพี่นะนะครับหมายเลข4 300นะครับหมายเลข4เอาไป300นะครับไปต่อดิพี่นะครับรออะไรอยู่หมายเลข4แล้วตามไปด้วยหมายเลข5นะครับองค์นี้ไม่ธรรมดาพี่ดูการเซตตัวของเนื้อพี่นะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับออกเหลืองๆหน่อยนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับออกเหลืองๆหน่อยนะครับนะอร่อยเหลือเกินองค์นี้นะครับเนื้อด้านหลังเนี่ย นะครับนะมีหลุมนะมีโพรงมีหลุมมีร่องรอยเนื้อมวลสารที่หลุดร่อนออกไปเนื้อหนึบครับพี่แก่น้ำมันตังอิ้วมวลสารมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะพี่นะด้านข้างมีรอยปีรอยแยะนะครับด้านข้างมีรอยปีรอยแยะอย่างชัดเจนนะครับสำหรับองค์นี้นะ300ครับพี่นะครับกรอบทองไมคอนแล้วดูเนื้อดินะครับที่เขาบอกว่าแตกระแหงแตกเป็นอะไรเขาเรียกแตกเป็นระแหงดินนะพี่นะระยิบระยับอยู่ในเนื้อพระอันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอะไรพระมีความชัดเจนในธรรมชาตินะพี่หมายเลข5 300 บาทนะครับผมว่าไม่น่าจะเกินไปนะพี่นะเพราะว่าหนึ่งคือแบบว่าพระสวยนะครับพระสวยเดิมๆเลยนะครับหมายเลข5เอาไป300อย่าพลาดแล้วกันพี่นะครับใครไวใครได้นะครับอย่าพลาดแล้วกันนะพี่นะใครไวใครได้นะครับไปต่อครับพี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมโอ้โหองค์นี้พี่นะมีอิทธิฤทธิ์เหลือเกินสมเด็จบางขุนพรหมดูความเก่าดูความแกร่งนะพี่นะดูความเก่าดูความแกร่งซะก่อนสำหรับสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับนะด้านข้างครับพี่อาจจะถลอกปอกเปิกไปบ้างนะครับด้านข้างอาจจะถลอกปอกเปิกไปบ้างนะพี่นะนะครับนะแกะออกจากกรอบอ่ะแกะออกจากกรอบเลี่ยมพลาสติกไงพี่นะครับนะโดนกาวแล้วมันดึงออกไปนะครับโดนกาวแล้วมันดึงออกไปครับพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อแก่งเนื้อแห้งเหลือเกินอันนี้มีตายางด้วย นะครับสำหรับองค์นี้มีตายางด้วยพี่ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนพี่เอา300 บาทนะครับหมายเลข6นะครับนะหมายเลข6เอาไป300 บาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ซองก่อนอันนี้หมายเลข6นะเอาไป300 หมายเลข6แล้วก็ น่าจะเป็นพระองค์นี้เลยพี่นะครับเอาคู่กันไปเลย นะครับอันนี้เป็นปางรำพึงใช่ไหมนะครับนะที่เรียกว่าปางกอดอกอ่ะเนื้อชิ้นเก่ามากนะครับเนื้อชิ้นเก่ามากครับพี่นะปางรำพึงนะครับเนื้อชิ้นเก่าพี่ครับเป็นเม็ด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 เลยนะครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่นะครับปางรำพึงครับพี่นี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับปางรำพึงนะพี่นะหนึ่งองค์แล้วก็ปางเปิดโลกผมให้ไปอีกหนึ่งองค์ นะผมให้ไปอีกหนึ่งองค์เลยเนี่ยนะผมแบ่งให้นะครับเนื้อชินนี่ใครที่ชื่นชอบนะพี่นะนะครับใครไวใครได้นะครับเนื้อชินพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะเนื้อดูง่ายด้วยเนี่ยเนื้อดูง่ายด้วยดูพี่ดูเลยหลังลายผ้าชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับหลังลายผ้าชัดเจนและเป็นธรรมชาติคู่นี้ไป300นะครับคู่นี้พี่นะนะครับให้คู่ไปเลย300ซื้อมาเกินกว่านี้เยอะนะครับนะซื้อมาเกินกว่านี้เยอะผมให้นะครับอันนี้ถือว่าแบ่งนะครับอันนี้ถือว่าแบ่งส่วนอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไม้คูไหมเนี่ยนะครับมีการลงรักปิดทองนะครับอันนี้น่าจะเป็นไม้คูไหมพี่นะครับมีการลงรักปิดทองแล้วมีเสียงด้วยฟังเสียงเนี่ย ใช่ไหมใช่ไม้คูไหมหรือเป็นอะไรอ่ะเนี่ยเป็นท่อนๆนะพี่เป็นท่อนๆเนี่ยแล้วมีเสียงด้านในอ่ะ เอางี้ดีกว่าพี่นะเป็นอะไรที่น่าค้นหานะครับเป็นอะไรที่น่าค้นหาพี่เอาไป300นะครับ300 บาทนะพี่นะครับองค์เนี่ยเม็ดนี้นะไป300นะครับเป็นอะไรที่น่าค้นหาแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อดำนะครับพ่อดำจันทบุรีพี่นะครับที่เขาชอบฝังเขี้ยวอ่ะนะครับหลวงพ่อดำนี่ดูง่ายเลยพี่เนี่ยหลวงพ่อดำดูพิมพ์เนี่ยนะครับดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับหลวงพ่อดำนะครับนี่ครับตัวยันเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าหลวงพ่อดำนะครับพ่อดำเอาคู่กับพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะครับผมให้คู่เลยเนี่ยนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับพี่นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยพี่เหรียญฮิตยอดนิยมนะครับเหรียญฮิตยอดนิยมครับพี่นี่วัดตโนดหลวงนะครับ2498นะครับ2498ครับพี่นะครับองค์นี้ขอ เนี่ยพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะคู่นี้เนี่ยคู่นี้เอาไป300นะครับโอ้โหต้องแบ่งนะครับราคานี้300 บาทนะครับคู่นี้นะพี่นะครับเอา300ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกพี่นะราคานี้แหละสนุกดี สนุกดีองค์นี้เลยพี่นะสำหรับองค์นี้เป็นจอบนะครับจอบเพราะเงินไงพี่ดูคาบเลยดูคาบดูกระแสเนื้อนะพี่นะครับดูคาบดูกระแสเนื้อคาบความเก่านะครับดูเนี่ย ร่องรอยการหล่อโบราณชัดเจนนะครับร่องรอยการหล่อโบราณชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับองค์นี้นะคู่กับเต่าเลยเต่าพ่อเงินเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชุดหลวงพ่อเงินสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นชุดหลวงพ่อเงินเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย เป็นไงนะครับพี่ลองดูเนื้อเนี่ยนะครับชุดหลวงพ่อเงินสำหรับชุดนี้นะ300นะครับนะชุดนี้พี่นะเอาไป300แบ่งปันกันไปพี่นะครับนะเราก็แบ่งปันกันไปพี่ชุดนี้นะเอาไป300นะครับแบ่งปันนะชุดนี้นะ300แล้วก็องค์นี้พี่นะบางหุ่นพรมอันนี้ไม่ปั๊มตายางนะครับบางหุ่นพรมดูเนื้อ ดูเนื้อดูความเก่าดูความแก่งนะครับแล้วดูคราบกรุที่ฝังอยู่ในเนื้ออย่างหนาแน่นนะครับดูคราบกรุที่ฝังอยู่ในเนื้ออย่างหนาแน่นนะครับดูด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวดูคราบเนี่ย นะครับดูโอ้โหพี่เอ้ยนะครับไม่ค่อยได้เจอแน่นอน นะครับไม่ได้เจอแน่นอนพี่นะพี่ดูคราบ นะครับพี่ดูคราบได้เลยนี่ อันนี้นะพี่นะบางขุนพรหมองค์นี้ขอ400นะครับ400 บาทเดียวพี่หมายเลข7นะครับหมายเลข7เอา400 บาทนี่สมบูรณ์พี่สวยสมบูรณ์อันนี้น่าจะเป็นกู่เก่าไม่ปั๊มตายางพี่นะครับนะหมายเลข7 400ไม่มีแล้วนะครับบอกแล้วไม่มีแล้วพี่นะครับหมายเลข7นะพี่นะนะครับไปต่อครับพี่สำหรับองค์ต่อไปนะครับนะองค์ต่อไปเป็นพระท่ากระดานองค์นี้สวยมากนะครับต้องใช้คำว่าองค์นี้นะพี่นะสวยมากนะครับสวยมากๆครับพี่องค์นี้ขออนุญาตตัดนะครับขออนุญาตนำกรรไกรมาตัดนะครับนะจะได้เพิ่มความชัดเจนนะครับนะเพิ่มความชัดเจนครับพี่นะครับมาลองดูซินะครับมาลองดูซิพี่นะครับเพิ่มความชัดเจน นี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงนะครับนะองค์นี้ปิดทองไว้ด้วยนะปิดทองอย่างชัดเจนเลยพี่ดูคราบความเก่าดิ นะพี่ดูคราบทองดูคราบความเก่าเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนะหูเป็นไงปึกดินะดูคราบดินด้านหลังเนี่ยไม่มีแล้วพี่นะครับนะมาแบ่งปันให้ ในแผงจรพระเครื่องนะครับนะเรามาแบ่งปันให้ดูเนื้อเนี่ยนะครับสนิมแดงแล้วก็ดูทองเนี่ย นะครับทองเดิมนะครับสนิมแดงแล้วก็ทองเดิมครับพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับนะเอาราคาแบบแบ่งปันนะครับเอาราคาแบบแบ่งปันเลยพี่สนิมแดงองค์นี้ นะครับสนิมแดงองค์นี้นะพี่นะนะครับขอ800 บาทนะครับ800 บาทมีโดอยู่องค์นึงพี่นะครับราคาจะโดดอยู่องค์นึงนะครับแล้วก็องค์นี้ นะครับสำหรับอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะปิดตาข้าวต้มมัดนะครับปิดตาข้าวต้มมัดครับพี่เนื้อเมฆพัดเก่ามากนะครับปิดตาข้าวต้มมัดเนื้อเมฆพัดเก่ามากนะครับนะให้คู่กับงบน้ำอ้อยนะครับงบน้ำอ้อยของกำแพงเพชรนะครับเอาคู่กันไปเลย นะครับให้คู่กันไปเลยพี่นะครับงบน้ำอ้อยนี่กดแบบว่าเขาได้แล้วกดแบบมีมิติ นะครับกดแบบสวยและมีมิตินะครับสำหรับคู่นี้นะ นับ300นะพี่นะนับคู่นี้ไป300นะครับเดี๋ยวจัดการให้พี่นะครับเดี๋ยวจัดการให้นะพี่นะคู่นี้ไป300นะครับไปต่อเลยพี่นะต่อเนื่องกันไปเลยพี่องค์นี้สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับนะดูนี่ตะกรุดนี่นะครับหลวงปู่สุขกับพี่ตะเข้ขบฟันนะครับนะรักแดงเดิมๆเชือกเก่าๆเชือกแห้งๆนะครับรักแดงเดิมๆเชือกเก่าๆเชือกแห้งๆนะพี่นะนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าใครไวใครได้ดูความเก่าด้านในแล้วกันนะพี่ดูความเก่าแล้วกันของโลหะนะครับใครไวใครก็ได้อะใครไวใครก็ได้พี่นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าดูเนี่ยแห้งๆเก่าๆเลยเอาไป300นะครับเอาไป300รายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับนะสมเด็จหมายเลขนะอันนี้เป็นหมายเลขอะไรหมายเลข8เหรอใช่ไหมอันเนี้ยนะครับหมายเลข7ไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นหมายเลข8นะครับนะดูเนื้อนี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเลี่ยมกรอบไมคอนนะครับอันนี้คือสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนแล้วพี่ดูความแกร่งเนี่ยเนื้อแก่ปูนเพชรปูนเปลือกหอยนะครับนะอันนี้คือมวลสารหลักเลยนะครับอันนี้คือมวลสารหลักแล้วมีการลงรักปิดทองต่างหากพี่นะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังลงรักปิดทองแล้วดูดิพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับเนื้อแกร่งมากนะครับเนี่ยมองยิ่งรู้เลยพี่ว่าเนื้อแกร่ง แกร่งและเก่านะครับแกร่งและเก่ามากนะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เป็นไงนะครับกินขาดนะครับใสๆแบบนี้แล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระธาตุกรวดเทานะครับทรายแก้วทรายแก้วผงปูนเพชรนะครับนะดูดิหูความแก่งดูรอยเนื้อดิเลื่อมเลยนะครับนี่รอยปีรอยแย้นะครับนะรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับนี่คือความเก่าและธรรมชาติที่ชัดเจนนะครับนี่คือความเก่าธรรมชาติที่ชัดเจนนะครับนะองค์นี้นะพี่นะนะครับหมายเลข8เนี่ยใครไวใครได้นะครับนะราคาสุดคุ้มเอาไป400 บาทกรอบทองไมคอนเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับนะน่าใช้พี่องค์นี้ใครไวใครก็ได้ไปนะครับขออนุญาตเขียนขออนุญาตเขียนนะพี่นะนะครับหมายเลข8 400 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ